แล้วก็เขมือบเจ้านก โอ้โหลำตัวที่โคตรยาว จระเข้แสนน่ากลัว โอ้เหยื่อโคตรเยอะ งับงับ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะแปงครับกับเกม Monster Alligator Attack เจ้าจระเข้ตัวยาวพันแปลกออกไล่ล่าเหยื่อ นั่นเองครับผมมาสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าจระเข้สายพันธุ์แปลกประหลาดที่มีลำตัวยาวคล้ายงู เราจะต้องออกไล่ล่าเหยื่อออกไล่ล่ามนุษย์ และขยายร่างกายเติบโตกันให้ได้โอ้ยเริ่มมานะครับผมเป็นเจ้าจระเข้ลายนี้ ตอนนี้ก็ <laughs> กินอะไรเอ่ย เม็ดกลมๆอุ้ยนี่มันสิ่งมีชีวิตตัวแรกอุ้ยสังเกตดูตัวของเรา เริ่มจะตัวใหญ่ตัวยาวครับผม มาได้แต้ม17ไปเลยเพื่อนอุ้ยชนชนโอ้โหความแข็งแกร่งยังไม่พออุ้ยกำลังจะปลดล็อกจระเข้สีเขียว เราสามารถทำการอัปเกรดความยาวของลำตัวได้ครับผม จัดไป และนี่ก็คือจระเข้สายพันธุ์ต่างๆ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ไปเลยเพื่อน คราวนี้เริ่มต้นด้วยความยาว 5 ครับผม งาบอุ้ย เริ่มตัวยาว ยาวเฟื้อย เอาละแล้วก็เขมือบเจ้านก <laughs> นี่มันจระเข้หรือเจ้างูวะเนี่ยดูสิ ไปโบะโบะโบะ26เอ้ย เราสามารถมุ่งหน้าเข้าสู่เกาะได้ครับผม เจอกับพวกมนุษย์อุ้ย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 งับ งับ ขอกัดแกหน่อย เรียบร้อย4คน ตอนนี้เราเป็นเจ้าของเกาะกันแล้วนะ ได้เงินมาก็อัปเกรดความยืดยาวอย่างเดียววิคราวนี้นี่ เราจะต้องยืดยาวด้วย แม่พลังแต้มตรงนี้ครับผม16โอ้ยาวสุดๆ21 <laughs> แม่เลื้อยซ้ายขวานี่ดูเป็นเจ้างูเลยนะ โคตรเท่ครับผม ไปโบะโบะอุ้ยไม่น่าถึง เก็บเงินให้ได้เยอะๆ มา ไปเลยเพื่อน แม่เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรด speed กินเจ้านก วี่มีบ่อลาวาที่สุดแสนจะอันตราย งับ งับ บวก6เข้าไป31รู้สึกว่าตอนนี้ใกล้จะผ่าน มาดูสิ40แต้ม ชนชน ยังไม่ถึง อุ้ย สายพันธุ์ใหม่ จัดไปสิ โอ้โหจระเข้ลายที่ดูน่ากลัว อัปเกรด เพิ่ม speed กันบ้างครับผมแม่ตอนนี้ speed level 20 ลุยเลยจ้า จระเข้ลายนี้ก็สวยงาม งับงับงับ งับงับงับ โอ้โห เจ้าลายนี้นี่ ดูแปลกตาสุดๆเลยนะ มีการ fade ไล่สีครับผม <laughs> จระเข้ไปไม่ถึงหรือเปล่าอุ้ยถึงอยู่ลงน้ำไปเลยจ้า ดีการว่ายน้ำของเจ้าจระเข้ แล้วก็ขอเขมือบลูกน้องแกก่อน งับงับ หลบอุ้ยหลบพวกมนุษย์อุ้ยอุ้ยกัดลัวกัดลัวงาบตายซะเถอะเจ้าหัวหน้าหมู่บ้าน 25% อุ้ยลายต่อไปก็สวยดูสิเกาะที่3เป็นเกาะของชนเผ่านี่มีด้วยกันอยู่หลายเกาะมีเกาะหิมะเกาะม่วงเดี๋ยวฉันจะประจนภัยให้ไกลยิ่งกว่าเดิม ตัวยาวสุดๆไปเลย28 34โอ้โหนกอีแลงเฮ้ยมาเป็นเหยื่อของฉัน ชนเข้าไปโอ้โหชิดซ้ายเกินไปหน่อยไหมเนี่ยอุ้ยมีมนุษย์ถึง7คนมามุ่งหน้า ขย่ำงาบงับหุยมันนี่แบบ ยิงโคตรแรงครึ่งหลอดเกือบตายเลยนะเนี่ยโอ้โห มีประตูมิติอะไรด้วยอยากจะเห็นพันธุ์ใหม่แล้วเนี่ยลุย กินเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย มางับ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  เจ้าจิ้งจอกอุ้ยระวังใบเลื่อยโอ้ยจะมาตัดลำตัว แม่เกือบเป็นไอ้เข้ตัวด้วน <laughs> เฮ้ย bro อุ้ยเลเวล60เหลือเฟือ นี่มันไม่ใช่เกาะชนเผ่าแล้วเพื่อน อุ้ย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 ไอตัวสีฟ้านี่มันอยู่เยอะ เก็บ speed ไล่ล่าขย่ำ <laughs> ไปเกาะต่อไปอุ้ยเริ่มมาสู่ดินแดนทะเลทรายดินแดนที่แสนแห้งแล้งลองมาเพิ่มทางด้านของ speed กันบ้างตัวดีแบบ51อุ้ยโอ้โหชนเสาโอ้ย เฮ้ยกระเด็นแม่ตอนนี้67มุ่งหน้าเข้าไป มาโอ้โหลงน้ำครับผมตัวยาวไปละเพื่อนอุ้ยสีม่วง เฮ้ยไม่ใช้ปืน สุดโหดแม่จะเลื้อยหลบนี่ก็ยากเกินนะผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตาย ไอ้โอ้โห โดนยิงตัวหดกันเลยทีเดียวลายใหม่มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าสถานที่ใหม่เจ้างูลายใหม่โอ้โหยังกับกระดูก <laughs> ไปเลยเพื่อน เจ้างูลายแปลกพิลึก ดูตัวของมันสิ โอ้โห บอกไม่ถูกเลยว่าเป็นลวดลายแบบไหน นี่ตัวยาวตัวยาวไปชนโจะโจะโจะ65พอดิบพอดีอุ๊ยคราวนี้เป็นทะเลทรายของจริงแม่กว่าจะเปลี่ยนด่านให้เห็นอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ นี่เพิ่ม speed งาบงับโอ้โหพันนี้มันดุพันนี้มันโหดคราวนี้เหมือนจะเป็นจระเข้ลายธรรมดาธรรมดาอยู่นะนี่เกาะมนุษย์กินคนเอาละแอบปลดล็อกเจ้าตัวนี้ อุ้ยเจ้าจระเข้ ลายธรรมดาธรรมดานี่หว่าไป ชนชนชนโอ้ยตัวต่อไปก็ยังปลดล็อกจระเข้สีเขียวมาถึงด่านหิมะแม่แอบไปเล่น นี่ยังอยู่กับเจ้าตัวเดิมแต่กำลังจะ เปลี่ยนนะผมคราวนี้แหละเราจะได้เห็นจระเข้สายพันธุ์ใหม่กันอีกแล้ว งับงับงับไปมุ่งหน้าด้วยความเร็วสูงตัวนี้ยาวเป็นร้อย ดูสิตรงนี้นี่ยังเห็นเป็นสถานที่แห้งแล้ง อุ้ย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  ตัวยาวอย่ายิงฉัน งาบงับ กัดขย่ำงาบตัวสุดท้ายเรียบร้อยตัวใหม่มาแล้วจ้า โอ้โหนี่มันดินแดนหิมะอุ้ยจระเข้นี่เมื่อไหร่จะเจอกับลวดลายที่แปลกตามากกว่านี้ลุยเลยเพื่อนจระเข้ลายใหม่ กับดินแดนหิมะ โอ้ลายนี้ก็ อย่างกับแม่ต้นกล้วย <laughs> โอ้ย ใจเย็นไปงับงับงับ ชนชน ดินแดนหิมะมาแล้วจ้า อุ้ยมีแต่ศัตรู เต็มไปหมดโอ้ยตัวฉันหด ระวังงับงับงับโอ้ เจ้าพวกนี้โหดไปหรือเปล่าอุ้ยจระเข้เขียวเข้มจระเข้สายพันธุ์มรณะปลดล็อกแล้วจ้า ตาแดงมาเฉียวคราวนี้โอ้โหจระเข้แสนน่ากลัว แม่ตัวนี้ลำตัวโคตรเข้ม น่าจะอยู่ในหนองบึง เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหน เอาละอุ้ยแป๊บเดียวขึ้นเกาะโอ้เหยื่อโคตรเยอะงับงับ ยิงเราโหดขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน <laughs> ปลดล็อกจระเข้สีน้ำตาลแล้วจ้า ตาแดงอีกแล้วตัวนี้มาละเพื่อน โอ้ยตัวนี้โอ้ยใบมีดโกน แม่ครั้งนี้เป็นเจ้าจระเข้สีน้ำตาลที่ ลวดลายอย่างกับงู แม่จระเข้สายพันธุ์อนาคอนด้า ไปเลยจ้า จะฆ่ายังไงให้หมดมางับงับ โอ้ยได้แต่ตัวเล็กๆไม่ไหวแล้วเพื่อนอุ้ยโดนลัวกระหน่ำ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกมเจ้าจระเข้ตัวยาวของเราในวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นแม่จระเข้สายพันธุ์แปลกๆสุดน่ากลัวมากมายกันเลยนะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตี หาเกมสนุกๆ แปลกๆมาให้ได้รับชมกันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ